ออนไลน์ นี่โอเคนะ เว็บการพนันออนไลน์เขียนแบบนี้เลยนะจ๊ะ แล้วก็คลิกที่เมาส์ตรงนี้คลิกตัวนี้ลูกศรเราเนี่ยหนึ่งทีนี่ เขาก็จะเป็น กากบาทให้เราอย่างนี้นะ พอขึ้นอย่างนี้คือแสดงว่าเป็นคำแล้วหนึ่งคำ ถ้าเราจะเว็บอันไหนเราจะบล็อกอันไหนต่อเราก็เขียนต่อไปเลยแล้วก็คลิกเหมือนเหมือนเดิมแล้วเราก็มากดบันทึกด้วยนะจ๊ะต้องกดนะคะกดแล้วมันก็จะออกนั่นคือ เราทำสำเร็จแล้วนะจ๊ะ <laughs> เข้าใจไหม เข้าไปแล้วบล็อกแล้วบล็อกเขียนบล็อกคำนะเออถ้าเขียนบล็อกคำแล้วมันจะมาไม่ไม่ได้อีกเลยจ้ะ โอเคนะคะ อันนี้พี่พิมพ์ก็จะบอกพวกอ่าย่าหลินด้วยย่าหลินก็โดนตอนนี้ย่าหลินยังไม่รู้ว่าจะเข้ายังไงอันนี้เดี๋ยวย่าหลินมาดูก็ ทำตามได้เลยนะคะทำตามได้เลยเพราะว่าพี่พิมพ์อยากให้หลายๆคนพ้นจากพวกเว็บนี้พี่พิมพ์ก็ไม่ได้ไม่ได้บล็อกไว้ก่อนนะเมื่อกี้พี่พิมพ์ก็เลยเขียนบล็อกไว้เลยค่ะเราสามารถบล็อกไว้เลยก่อนเลยที่มันจะมานะคะ บล็อกไว้เลยไม่ต้องกลัวนะคะเพราะว่า เป็นการบล็อกที่ถาวรแล้วมันจะมาอีกไม่ได้เลยถ้าเราบล็อกที่คำนะ ถ้าเรากดซ่อนเฉยๆอ่ะมันจะมาได้อีกเหมือนเดิมนะคะทำไมกล้องพี่พิมพ์วันนี้ไม่ไม่ไม่ชัดเลย เนาะ พี่พิมพ์ว่ากล้องพี่พิมพ์ไม่ค่อยชัดเลยนะเนี่ย เดี๋ยวนะคะพี่พิมพ์ขอเช็ดแป๊บหนึ่ง ทำไมมันไม่ชัดนะ ทำกับข้าวบ่อยมันมันติดหน้ากล้องหมด <laughs> อ่ะก็ชัดขึ้นแล้วนะ โอ้ไม่ได้เรื่อง <laughs> ยิ่งทำกับข้าวหน้ากล้องยิ่งเลอะใหญ่เลย <laughs> สวัสดีเจ้าน้องตุ๊กกี้เรียบร้อยใช่ไหมแล้วทีเนี้ย มันจะไม่เข้ามาอีกเลยจ้ะน้องน้องอ่า สีกรุง เพราะว่าพวกนี้มันจะตายเรียบถ้าเราบล็อกคำปุ๊บนี่จบเลย เพราะว่า ป้าเกด้าเคยโดนแล้วแกบอกให้แกทำแกก็เข้าไม่ถูกแกทำไม่ถูกแกไปซ่อนอย่างเดียวไปบล็อกอันอันไปใส่คำซ่อนอย่างเดียวมันไม่อยู่ ก็พอแกบล็อก ทำแบบพี่พิมพ์บอกให้บล็อกเนี่ย ไม่มีมาเลยทุกวันนี้ก็ไม่มีเข้าของป้าเกด้าเลยนะจ๊ะเพราะว่าถ้าบล็อกคำแล้วจบเลยนะคะสวัสดีจ้ะน้องตุ๊กกี้จ๋า ขอสวัสดีมัดรวมนะจ๊ะได้ค่ะ อ่ะ เรียบร้อย ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกๆกำลังใจจ้านี่พี่พิมพ์ อุ้ยโทษทีค่ะพี่พิมพ์ก็จะบอกนั่นแหละค่ะเป็นการเข้าที่แบบ ง่ายที่สุดนะคะเพราะว่าพี่พิมพ์ก็อยากให้เพื่อนๆไปบล็อกไว้ ถึงมันยังไม่เข้ามาของเราสามารถบล็อกได้เลยนะคะไม่ต้องรอให้มันเข้าก่อนแล้วค่อยไปบล็อกคือเราสามารถบล็อกเขียนคำบล็อกไว้เลยพวกนี้ก็จะไม่มีมากวนเรานะคะ ก็ของ ย่าหลินแล้วก็หลายๆคนเพราะว่าย่าหลินแกก็บอกว่าไลฟ์ไปก็ต้องไปคอยซ่อนมันไป บอกว่าไม่ต้องซ่อนพอซ่อนมันก็จะมาเว็บใหม่เว็บใหม่ชื่อใหม่โปรไฟล์ใหม่แบบ อันใหม่อะเรื่อยๆแต่ถ้าเราบล็อกคำนี้มันจะไม่มาเลย เพราะเราไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียแต่ถ้าถามว่า เราปล่อยไว้นานมันจะมีอันตรายต่อช่องเราไหมมีผลต่อช่องนะเพราะว่าพี่ยูจะคิดว่าเรามีส่วนได้ส่วนเสียกับไอ้พวกเว็บพวกนี้นะคะเขาก็จะ มีการดูเราเราก็จะ แบบ จะอาจจะจะปิดช่องเราได้นะคะเพราะว่าเขาไม่ให้เข้ายุ่งเกี่ยวกับเว็บพวกนี้นะคะเพราะฉะนั้นถ้ามันมาเราตัดมันออกเลยค่ะบล็อกมันออกเลยนะคะเพราะมันอันตรายต่อช่องเรา มันจะมีผลต่อช่องเรานะคะ ก็เพราะฉะนั้น กันไว้ดีกว่ากว่าเราจะทำช่องมาแต่ละช่องไม่ใช่ง่ายๆเหนื่อยนะคะกว่าจะเก็บชั่วโมงกว่าจะเพิ่มซับ กว่าจะอะไรมาพอเราได้รายได้มาเจอเว็บพวกนี้ โดนปิดก็จบเลยนะจ๊ะเพราะโดนปิดแล้วเราอุทธรณ์มันไม่ได้ อุทธรณ์มันก็ยากอ่ะ เขาก็จะว่าเอาแล้วทำไมเราปล่อยให้เว็บพวกนี้มาเพ่นพ่านในช่องของเราได้นะคะเพราะว่าเด็กเล็กไม่รู้ผู้ยงผู้ใหญ่ไม่รู้ เขาก็จะไปกด กดเข้าไป กดเข้าไปพอเล่นแล้วมันก็จะเป็นอัน